Caregiver คืออะไรคะ
ค่ะหญิงนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะคำถามว่า Caregiver คืออะไรคะก็คือหลักสูตรที่กระทรวงสาธารณสุขเปิดอบรมในการดูแลผู้สูงอายุค่ะ
แล้วนโยบายที่ประกาศไปเมื่อเช้าเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
นโยบายที่ประกาศไปเมื่อเช้านะคะจะสะท้อนความสำเร็จของแนวคิด Learn to Earn เรียนแล้วมีรายได้ค่ะเพราะก่อนหน้านี้ค่ะกรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือว่าสกลค่ะมีการจัดอบรมหลักสูตร Caregiver ให้กับนักศึกษาหรือว่านักเรียนของสกลไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ที่ผ่านมาค่ะเด็กที่จบหลักสูตร Caregiver ของสกลเนี่ยอาจไม่มีงานทำหรืออาจจะมีการไปดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีสภาวะพึ่งพิงในครอบครัวแต่วันนี้ค่ะหลังจากการมีความร่วมมือกันระหว่างกรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดทั้งทั้งกระทรวงสาธารณสุขหรือสปสช.เราได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันแล้วค่ะดังนั้นนักเรียนของสกลที่จบหลักสูตร Caregiver จะมีสิทธิ์เข้าร่วมในโครงการดูแลผู้มีสภาวะพึ่งพิงที่รัฐบาลจะประกาศให้เงินอุดหนุนรายเดือนค่ะกับผู้ดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงเนี่ยคนละ ห้าพัน บาทต่อเดือนเป็นสัญญาจ้างหนึ่งปีดังนั้นนะคะเด็กๆทุกคนนักเรียนของสกลที่ผ่านหลักสูตร Caregiver ไปแล้วนะคะก็จะเข้ามาร่วมในโครงการนี้ค่ะและเรียนแล้วมีรายได้จริงนะคะวันนี้กับสกลยุคใหม่ค่ะ